ตำรวจทางหลวงอุดรธานีจับหนุ่มบึงกาฬขโมยเงินสด 700,000 รถยนต์ของสสคนดังจังหวัดนครปฐมในปั๊มน้ำมันอำเภอโนนสะอาด เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 25 มีนาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โนนสะอาดได้รับการประสานงานจากตำรวจทางหลวงอุดรธานีให้สนับสนุนสกัดจับรถยนต์วอลโว่สีขาว รุ่น XC60 D4 ทะเบียนกไก่พพาน2นครปฐมที่ถูกขโมยมาจากจังหวัดนครปฐม ซึ่งเหตุเกิดช่วงเวลา 2:30 น.ของวันที่ 24 มีนาคม โดยคนร้ายได้เข้าไปลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 700,000 บาทภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตำบลบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จากนั้นได้ขโมยรถยนต์คันดังกล่าวขับหลบหนีไป ซึ่งรถยนต์คันนี้เป็นของนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ อายุ 74 ปี สสจังหวัดนครปฐม ส่วนผู้ต้องหารายนี้คือนายณัฐวุฒิอายุ 19 ปี ชาวตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ โดยพบเงินของกลางที่ขโมยมาเหลือเพียง 448,247 บาท จากการสอบสวนนายณัฐวุฒิรับสารภาพว่าตนเองทำงานก่อสร้างอยู่แถวลาดพร้าว กรุงเทพก่อนเกิดเหตุได้ยืมรถจักรยานยนต์ของญาติขับขี่มาก่อเหตุเข้าไปขโมยเงินสดในถุงกระดาษที่เก็บไว้ภายใน
โดนขโมยมา
แล้วเขาว่าไงครับคุณต้นที่แรก
ใช้เวลาเจรจาให้เขาลงมาจากรถนานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับไม่นานเท่าไหร่ก็พอดีมันก็พอเป็นเด็กก็20 ปีเองครับก็คุยไม่นานก็ลงมาเขาก็อ้างว่าเป็นรถของญาติเขาในเบื้องต้น
ครับ
พอดีแล้วก็สอบถามว่ารถมาจากไหนก็ว่ารถญาติ